สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมที่ 3.2 เรื่อง วัสดุที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไรค่ะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้วนะคะ เป็นเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. สำรวจวัสดุที่ใช้แล้ว และบอกแนวทางการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ 2. ออกแบบและประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้จากวัสดุที่ใช้แล้ว วัสดุอุปกรณ์นะคะ ได้แก่ ขวดน้ำพลาสติกค่ะ อันนี้เป็นขวดน้ำพลาสติกที่ใช้แล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นสิ่งของต่างๆก็ได้นะคะ ที่ใช้แล้วค่ะ ต่อไป คัตเตอร์ แล้วก็กรรไกรค่ะ สีน้ำ พู่กัน และจานสีค่ะ วิธีการทำกิจกรรม 1. สำรวจสิ่งของที่ใช้แล้วคนละ 1 ชิ้นค่ะ จากนั้นนะคะนำมาล้างและทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ 2. ออกแบบของเล่นหรือของใช้ที่ต้องการประดิษฐ์ค่ะ 3. ประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้ตามที่นักเรียนได้ออกแบบไว้ค่ะ แต่ถ้านักเรียนคนใดนะคะ ไม่มีสิ่งของที่จะนำมาประดิษฐ์นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถวาดรูปตามที่นักเรียนได้ออกแบบไว้ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูมีขวดน้ำพลาสติกนะคะ ที่ครูได้ใช้แล้ว วันนี้นะคะครูก็จะมาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์นั่นเอง โดยวันนี้ครูจะทำเป็นสิ่งประดิษฐ์นั่นก็คือ
ที่ใส่สิ่งของจากขวดพลาสติกนั่นเองค่ะ
ที่ทำมาจากขวดน้ำพลาสติกเหลือใช้ของเรานะคะ มาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ ครูจะใช้คัตเตอร์นะคะ ถ้าเด็กๆเนี่ยถ้าจะใช้คัตเตอร์นะคะ ต้องระวังด้วยนะ ให้ผู้ปกครองนะคะ เป็นคนดูแล เพราะฉะนั้นอาจจะบาดมือนักเรียนได้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเราตัดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็วางไว้ก่อนต่อไปนะคะ เราจะมาตัด บริเวณปากขวดนะคะ ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะเมื่อเราตัดปากขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนต่อไป เรานำปากขวดนะคะ มาวางไว้ ด้านในของขวดที่เราตัดไว้นะคะ จากนั้นใช้เมจินะคะ วาดตามรอย ปากขวดนะคะ เพื่อเราจะได้ตัด ค่ะ เมื่อเราเจาะรูเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราเอา ปากขวดนะคะ ใส่เข้าไปในรูที่เราได้เจาะไว้นะคะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นำฝาที่เรา เตรียมไว้นะคะ ปิด ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้ใช้ฝาอันเดิมนะคะ มาวาดรูปเพราะว่าวันนี้เราจะทำเป็นรูปหมูนะคะ และขวดก็กลมดิก ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้ใช้กรรไกรนะคะ ตัด ตามรอยเส้น ที่เราได้วาดไว้ค่ะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะหักหูข้างๆนี้นะคะ หักลงค่ะให้เป็นหู หักลงให้เป็นหูแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะครูก็จะใช้สีน้ำค่ะ แล้วก็ พู่กันนะคะ ต่อไปนะคะครูก็จะใช้สีน้ำนะคะ วันนี้ครูจะใช้เป็นสีส้มนะคะ มาระบาย รอบๆขวดพลาสติกของเรานะคะ ให้สวยงามค่ะ ค่ะ เมื่อเราทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้นำ ฝาขวดของเรานะคะมาปิด ต่อไปนะคะครูจะใช้สีดำนะคะ ตกแต่งเป็นลูกตาค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้น เรามาตกแต่ง ปากกันด้วยดีกว่าค่ะ ครูก็จะใช้สีแดงนะคะ ทาเป็นปากค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ยากกันใช่ไหมคะเด็กๆ นักเรียนสามารถทำตามคุณครูได้นะคะ หรือว่าจะนำสิ่งของเหลือใช้ต่างๆนะคะ ที่นักเรียนมีอยู่เนี่ยมาทำเป็น สิ่งประดิษฐ์นะคะ ได้เหมือนกันค่ะ ทั้งสวยงามแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วยนะคะ
อันนี้นะคะคือสิ่งประดิษฐ์ที่ได้จากสิ่งของเหลือใช้นะคะ อันนี้มีชื่อว่าที่ใส่สิ่งของจากขวดพลาสติกค่ะ เด็กๆสามารถนำอุปกรณ์นะคะที่มีอยู่ที่บ้านหรือว่าสิ่งของเหลือใช้อยู่ที่บ้านนะคะ นำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของต่างๆได้นะคะ ถือว่านะคะเป็นการใช้วัสดุอย่างคุ้มค่า แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วยนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นะคะ อาจทำได้โดยการใช้ซ้ำแบบเดิมในหลายๆ ครั้ง เช่น การใช้ถุงพลาสติกใบเดิมมาใส่ของใหม่ หรือเปลี่ยนรูปแบบการใช้ เช่น การนำเอาขวดพลาสติกที่ใช้แล้วนะคะ มาทำเป็นที่ใส่ดินสอ ซึ่งการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ ด้วยวิธีดังกล่าวนะคะ เรียกว่าการใช้ซ้ำค่ะ เป็นการใช้วัสดุอย่างคุ้มค่า ประหยัดค่าใช้จ่าย ช่วยลดปริมาณขยะ ซึ่งจะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ